สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวมีดห้าเล่มนะครับผม เป็นชุด สามชุดนี้นะครับ จะเป็นเหล็กแหนบสิบล้อทั้งสามชุดทั้งสามเล่มนะครับ ด้ามฝักไม้พยุงนะครับ ส่วนเล่มนี้จะเป็นคออินทิกันนะครับ พร้อมฝักไม้พยุง ส่วนเล่มนี้จะเป็นเหล็ก เอช ยู พี เก้า นะครับ พร้อมฝักไม้พยุงเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกราคาตัวนี้ก่อนเลยนะครับ เล่มนี้ราคาจะอยู่ที่ สองพันสองร้อย รวมส่งนะครับผม ส่วนคออินทิกันนี้ก็จะอยู่ที่ สามพัน สามพันห้าร้อย รวมส่งนะครับผม แพงกว่าเพื่อนครับ ส่วนสามเล่มนี้นะครับ จะอยู่ที่เล่มละ หนึ่งพันห้าร้อย รวมส่งครับ ผมจะมารีวิวสามเล่มนี้ก่อนเลยนะครับ เป็นเหล็กแหนบสิบล้อขัดขาวนะครับ เล่มนี้ ใบยาว สี่จุดห้า นิ้วนะครับ กว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้ว หนา ห้า มิลนะครับ ด้ามไม้พยูงนะครับ ฝักไม้พยูง ปักหมุดทองเหลือง สองจุด เจาะรูรอยเชือก หนึ่งจุดนะครับ มาพร้อมฝักสวยๆเลยนะครับ เล่มละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ส่วนเล่มนี้ก็เหมือนกันนะครับ ใบมีดขัดขาว เหล็กแหนบสิบล้อเหมือนกันครับ ใบยาว สี่จุดห้า นิ้วครับ กว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้ว หนา ห้า มิล ด้ามไม้พยูงนะครับ ปักหมุดทองเหลือง สองจุด เจาะรูรอยเชือก หนึ่งจุด มาพร้อมฝักไม้พยูงนะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย เท่ากันนะครับ ส่วนเล่มนี้จะยาวนิดนึงนะครับ ชุดพร้อมฝักไม้พยูงเหมือนกัน ใบมีดผิวไฟนะครับ ตรงสันทำคมหลอก ทำจากเหล็กแหนบสิบล้อเหมือนกันครับ ตกแต่งด้ามสวยงามนะครับ ใบยาว ห้า นิ้วนะครับ กว้าง หนึ่งจุดหก นิ้ว สันหนา หก มิลนะครับ ด้ามไม้พยูงปักหมุดทองเหลือง สองจุด เจาะรูและเชือก หนึ่งจุด ด้ามยาว ห้า นิ้วครับ มาพร้อมฝัก ส่วนคออินทิกันนี่จะแพงกว่าเพื่อนนะครับ เพราะมันทำยาก เป็นเหล็กชิ้นเดียวกันเลยนะครับ ไม่ได้ต่อเหล็กนะครับ สวยนะครับผม อิดิกันนี้ใบยาว สี่จุดห้า นะครับ กว้างนะครับ หนึ่งจุดหก นิ้วนะครับ สันหนา หก มิลนะครับ ตรงสันทำคมหลอก เป็นด้ามประกบนะครับ ปักหมุดทองเหลือง หก จุดเลยนะครับ ตกแต่งด้ามสวยงามมากเลยครับ มาพร้อมฝักนะครับ ฝักไม้พยูงลายเดียวกันนะครับ สวยมาก เล่มนี้ สามพันห้าร้อย รวมส่งครับผม ส่วนเล่มนี้เป็นเหล็ก เอช พี เก้า นะครับ ไม้พยูงลายไฟสวยมากเลยนะครับ ด้ามฝัก ใบยาว หก นิ้วนะครับ กว้าง สอง นิ้ว ตรงสันทำคมหลอกนะครับ สันหนา เจ็ด มิลเลยนะครับ ปักหมุดโมเสก และหมุดอลูมิเนียมเจาะรูและเชือกนะครับ ด้ามไม้พยูงยาว ห้า นิ้วครับ มาพร้อมฝัก ตัวนี้ สองพันสองร้อย รวมส่งนะครับ ไม่มีปลายทางนะครับผม สนใจเล่มไหนสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ